ณป่าแห่งหนึ่งครับ ตอนนี้มีไฟไหม้นะครับ เราวัวนะครับ มีมีวัวมีควายมีช้างครับ โอ้ยเห็นไฟไหม้ที่ป่านะครับ โอ้โหแล้วจะวิ่งหนียังไงครับเนี่ยโอ้โห ดูสิไฟไหม้ป่านะครับ สูงมากเลยนะครับเอาครับต้องวิ่งต้องตอนนี้ต้องวิ่งหนีแล้วนะครับไปแล้วครับไปไปต้องวิ่งหนีแล้ว
ร้อนร้อนจังเลยร้อนร้อนมาก
ไปเลยครับโอ้ยร้อน นะครับช้างก็วิ่งด้วยนะครับ
เฮ้ย
แล้วก็มีไดโนเสาร์
ทำไมมีไข่ไดโนเสาร์
นี่ครับมีไดโนเสาร์ครับ โอ้ยไดโนเสาร์หวงหวงไข่มากนะครับไดโนเสาร์วิ่งไล่นะครับ
ห่วงไข่
วิ่งไล่นะครับ
โอ้ยวัวก็เดินช้าซะเหลือเกิน
แล้วจิ้มตูดนะครับ จิ้มตูดนะครับอืม
ป๊าป๊าทำไงดี มีไดโนเสาร์ดักอยู่
โอ้ยอย่างนี้ต้องสู้ครับต้องสู้
ขวิดมันเลยควาย
โอ้ยวัวโดนกินแล้วครับ เนี่ยทำไงเนี่ยโอ้ยแต่ แต่วัวอึดนะครับ
แต่ช้างมาช่วยแล้ว
ครับช้างมาช่วยแล้วครับช้างมาช่วยแล้ว โอ้โห
อ่าไดโนเสาร์กระเด็นไป
ไดโนเสาร์กระเด็น
ปิ้ว
โอ้โหไดโนเสาร์กระเด็นครับช้างมาช่วยครับ พลังช้างเอ้ย อีกสองตัวครับ ช้างกระโดดเตะหน้า ไอ้ทีอีกตัวหนึ่งครับ
อ้อ อุ้ย
ช้างกระโดดเตะหน้าอีก เออ
อ๋อจระเข้ก็มาช่วยพวกเราแล้ว
นี่
แล้วเราก็ได้เจอบ้านหลังใหม่
เออ
อันแสนสุข
นี่ครับไปครับวิ่ง้เข้าบ้านกันเลย
โอ
นี่ ไม่เก๋าของเล็ก
อ๋อ ลูกไดโนเสาร์เหรอ
แต่มันไม่กัด
วันนี้เรามาบอกสีของควายกับวัวกันดีกว่า เรียนรู้สี
นี่ อันนี้สีอะไรครับ สีเขียวภาษาอังกฤษว่าไงครับ
สีเขียวภาษาอังกฤษ green
อ่า ถูกไหมถูกไหมอ่า อันนี้อะไร
สีอะไรอ่ะ
สีเลมอน
นี่เราได้ของขวัญด้วย
yellow lemon
อืม สีมะนาว
สีเหลืองมะนาว
นี่เราได้ของขวัญด้วย
แล้วนี่สีอะไรสีส้มใช่ไหม
เราได้ของขวัญด้วย
orange
orange นะครับ ไหน แล้วนี่รถ อันนี้รถอะไรครับเนี่ย
รถไฟสัตว์ตัวเล็ก
อืมอ่าโอเคนะครับ
นี่มีของขวัญให้เราด้วย
โอ
สำหรับวัน้นี้
มีของขวัญเหรอ
เรามีของขวัญมาปลอบใจกับการไฟไหม้ป่านะครับ อ่า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย.